โอเคนะไซทุกคนกลับเข้าสู่เมืองที่ไม่ค่อยสงบสุขสักเท่าไหร่ เพราะวันนี้เราอยู่ในเกม The Headliners พวกเราจะรับบทเป็นนักข่าวในเมืองที่เต็มไปด้วยไคจู มาดูกันว่าพวกเราจะสามารถหาสกู๊ปข่าวเด็ดๆและมีชีวิตรอดไปได้หรือเปล่า โอ้ยฝน
มี
บีลงมา อ่าไปทำงานกัน
มีกล้องปะ
มีกดยังไงอ่า
เราไม่มีไมค์
คุณครับคุณครับ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันถ่ายเป็นภาพใช่ไหมไม่ใช่คลิปเนาะ
นี่นี่นี่
ถ่ายเป็นภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายสกู๊ปสกู๊ปสกู๊ป
ถ่าย ถ่ายแล้วถ่าย
โอ๊ยโอ๊ย
สกู๊ปข่าวสกู๊ป คุณถ่ายสกู๊ปใครตายอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้รูปแล้ว
มันกินใครอ่ะนี่ตัวเหรอ
โดนกิน
ไม่
พี่โตยังวิ่งตามตามกินพี่พิงเห่รอ
ไม่ใช อยู่ข้างบนนี่
คุณถ่ายสกู๊ปข่าวแล้วเมื่อกี้ไม่ทันสัมภาษณ์เลย
โอ๊ยถ่ายไม่กี่ทีแบตจะหมดแล้ว
เนี่ย
ไปไหนอีกดี
ระวังแถวท่อนะอันตรายมาก
ไม่รู้อะ เดินไปเรื่อยละ
ไปไปเรื่อยนะ
เราต้องตามหาผู้รอดชีวิตและสัมภาษณ์เขา
เอ๊ะประตูเขียวเข้าเข้าเข้า
เขาได้เหรอ
ไปทำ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 
เฮ้ยเขาได้
เขาได้ open open open
นี่เราต้องรอดกลับไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ป่ะเนี่ย
ชิว ใช่ไม่งั้นเราทำข่าวไม่ได้ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
มันมันน่า
เชี่ย
อาคารแห่งนี้จู่ๆก็โดนถล่มลงมา
กลัวนะ
โอ้นี่คือสถานที่เกิดเหตุนะครับ ขึ้นไปดูกันเร็ว ต้องคอยสลับกันเปิดไฟฉายด้วย
เอ้ยตัวอะไร ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่มันเข้าประตูนี้ไป อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ไหนไฟฉายดิ ไหนไฟฉาย
เฮ้ยหนูได้ยินเสียง
ยังมีเวลาหกนาทีนี่
ได้ยินเสียง
มาแล้ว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 
ใคร
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไหน
เสียงมัน
ไหนวะ
ไป ไอ้ตัวอะไรหนู
จะมัน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วหนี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 
โอ้พี่จัง
วิ่งมามันตาม
ไปเถอะตัวอื่นตัวอื่น โอ้โหกดเปิดช้าด้วยมึง
แล้วข้างในอ่ะ
เออหนูว่าเขาตายแล้วแน่เลยว่ะ
เอาเอาไงดีวะบีบี ตายจริงเหรอ
เขาไม่ออกมา
เขาสำรวจอะไรต่อหรือเปล่า
เฮ้ย มีเสียงคำรามอ่ะ
เมื่อกี้คนเขาวิ่งหนีแล้วเขาก็
คิดว่ามันให้เข้าข้างในอยู่เว้ย
มันจะมีคนวิ่งวิ่งแล้วเขาไกลล่างต่อหน้าปะ
เหมือนมันให้ประตูเขียวๆเข้าไปถ่ายรูปไง
อ่ะไปเปลี่ยนประตูบ้างมันเป็นเลเวลแรกไงยังไม่ค่อยยาก
เฮ้ย
monster ยังไม่แบบไม่บวกเยอะ
นี่ขนาดยังไม่ยากนะไม่โคตรจำเลย
jump scare จริง
คิดไปเองนะ
ที่นี่ตอนนี้นะครับ เรามาอีกที่ตึกหนึ่งเป็นอีกตึกที่มี
หนูว่า
นี่
เป็นที่เกิด
มันเชื่อม
อะไรอ่ะ
เหตุนะครับ ดูดิอุ้ย
กันนะ
อี
อู้ถ่ายเร็วถ่ายเร็วทุกคนอู้
อี
ถ่ายถ่ายแล้วให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
<laughs>
ใช่
เฮ้ย เอเลี่ยนจามเหรอ
กลิ่นกลิ่นไม่ดีไง
เฮ้ยนั่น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 ตัวอะไร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกางเกงในเด็กเอาตกใจ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ถ่ายกันหมด
คุณครับ เป็นไรครับ
ทำไมคนไม่ใส่เสื้อ
ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อ คุณเป็นอะไร
ก็คิดว่าผีกางเกงในแดง
ไม่มีอะไรเลย
เขาไม่กลายร่างใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอ้ย เหมือนหมดอะหมดแล้วอะ
นี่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 เข้ามาเข้ามา
หนูว่าเขาไม่ใช่คนอะ
โอ้
เห็นปะ
ย
อีอะไรอ่ะ
มันคือ monster กลายร่าง
กำลังกินเลย
จุกๆนะ อี
ไอ้นี่มันย่องมันน่ากลัวว่ะ
ไอ้เหี้ยก็ด้วย ไอ้นี่แม่งไม่ใช่คนชัวร์มึงใครเนี่ย
มึงเท้าลอยปะเนี่ย แล้วเขาไปไหนกันอีกแล้วอะ
มัน
ออกดีกว่า
มันมีมิติดีนะ ข้างในแบบห้องมันก็เยอะ มีปะ เอาห้อง
ไอ้เหี้ยเนี่ยกลัวมันมากเลยพี่
พี่หนู หนูกลับแล้ว เฮ้ยหนูได้ยินหนูได้ยิน หนูกลับแล้วนะ
เมื่อกี้บีบีเห็นไอ้ตัวเหมือนแบบเป็นหน้าแล้วลอยๆปะ
ไม่เห็นแต่หนู จอมันแปลกๆอ่ะ
มันเป็นหน้าลอยๆเว้ยแล้วแบบเป็นแบบแฉกๆแล้วมันก็แบบโผล่มาจ้ำแล้วมันก็ตามเรา มันเหมือน จะสิงเราเหมือนไอ้คนเมื่อกี้ที่มันตามเรา พี่ว่าเราได้ข่าวเท่านี้แหละแต่มันเที่ยงคืนแล้วอะมันอันตรายแล้วอะ
เรากลับมา
แล้วคนข้างในอะ
ทิ้งเขาไว้ โอ้เหนื่อย
เสียงแม่ง
อ๋อมันมีหลอด <laughs> อะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะเมื่อกี้
ทำ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ใคร
เอ้า
ตายเหรอ
อ๋อหมด
ตาย
ถ่ายไม่ได้เลย
เวลาเหรอ
ไม่มีเวลา
อ๋อต้อง ต้องเผื่อเวลากลับด้วยเหรอ
กลับ
โตเอ้ย
ก็เมื่อกี้กำลังจะวิ่งกลับแล้วมาไม่ทันแล้วเราก็ทำท่าร้องไห้ใส่กันเหรอเมื่อกี้
เออเราจ้องหน้ากัน
มันหมดเวลาแล้วมันโยนกล้องทิ้งเลยอะ
อ้าวแล้วที่ถ่ายมาทั้งหมดก็คือไงนี่กับบีบีกำลังวิ่งกลับแบบไปอะไรวะไปเฮลิคอปเตอร์อะ
เอ้ากล้องก็หาย
นี่ไงนี่ไงกล้องมันศูนย์เหรียญนะ
เอาศูนย์เหรียญเหรอมันก็ซื้อดิ
อ๋ออ่ะซื้อซื้อซื้อ
อ่าซื้อสิครับรออะไร
แต่ไฟฉายมันห้าสิบ
นี่เต็ม <laughs> เต็ม
อุ้ย เอาไปกี่อัน
เอาได้อันเดียว
เอาได้อันเดียวนะ
เอาไปต่อ
กลับไปที่เดิมเราจะได้ฟิล์มเดิมไปอ่ะเราจะได้เอาฟิล์มมาขาย
ไม่รู้อ่ะ
ลองไปดูดีกว่า
เดี๋ยวเราเผื่อเวลากลับแล้วกัน
จริงๆมันเหมือนแบบเที่ยงคืนต้องกลับแล้วอะกลางจอไงพี่เห็นไหมข้างบนอะ
เนี่ยสิบ สิบนาที
อ๋อ
อ๋อสิบนาทีอ่าโอเค ไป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 ทุกคนไป
เอ้ยนี่ไงที่เดิมเก็บกล้องได้ปะเก็บกล้องได้ปะ
ไป ตายตรงไหนก่อน
หนูตายตรงเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนวะพี่เจอปะ
ใช่ปะ อ้าวเห็นเห็นแต่เศษหินอะ
ไม่มี
งั้นแปลว่า
โอ้ยเริ่มใหม่
ไม่มีเราต้องถ่ายใหม่หมดเลย
มันรีใช่ไหม
โอ้เซ็งอะ
อุตส่าห์ได้
เข้าไป
อุตส่าห์เมื่อ
ช็อต
ก่อนเลยไหม
กี้เจอเจอเยอะด้วยไงได้ถ่ายอะไรเด็ดๆเยอะเลยไง
ไปประไปประตูนู้นเลยเนาะไปประตูนู้นเลยเนาะ
โอ้ยมืดตึบเลย
พูดอะ
อุ้ย โอ้มันมืดอะ ไม่มีไฟฉายแล้วแย่เลย เราต้องถ่ายสถานที่เกิดเหตุ
นี่นี่นี่
เหลือสามนาทีกลับเลยนะ
ได้
โอ้ มองไม่ว้ายว้าย
เหี้ย
กลัว มันมืดเกินมองไม่เห็น
ทำไมเขาไม่ไฟฉายอะ
ไม่มีคลิกขวา
อ๋อถ้าเปิดกล้องมันมันแสงไฟ
ไปไหนแล้ววะ
ข้างบน
ข้างบนข้างบน
ขึ้นข้างบน
เสียงอะไรวะ
เสียงมันเดินอ่ะ
เอาไปดูเอาไปดู เป็นนักข่าวยังปอดแหกเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียงมันไกลมากเลยนะ
เป็นนักข่าวอย่าปอดแหกแม่งเอ้ย
นี่ นู่นนู่นนู่นปลาปลาหมึก
ใช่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 
แล้วไปเปิดมันทำไมเล่า
เหี้ย
อะไรเกิน
ที่ข้างนอกตัวอะไรอ่ะ
ไอ้คน
ข้างนอกข้างนอก
แม่ง
ซ้ายมือซ้ายมือตัวอะไรไม่รู้ในสวนสาธารณะ คุณครับคุณครับอย่าไปทางนั้นครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ตายนะมึง
ดูดิ ข้างนอกโอ้คนวิ่งเต็มเลย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ซูม
ถ่ายไม่
ไหน
ได้ไหม
ติดอ่ะ ซูมได้
อืม
นิด
เอ้
ได้ดิ
เดียว
ยซูมได้ซูมได้
พาราไซ
เอเลี่ยน เอารอ
เอาเวิลด์
หมดแล้ว
เอาเวิลดิไม่ใช่เอารอ
หมดแล้ว หมดแล้วผมผมไปขึ้นขึ้นเครื่องบินรอ
เฮ้ยหนีเลยเหรอ
ขึ้นเครื่องบินแล้ว พี่โตไปรอเลย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเจอคนแก้ผ้ากับไอ้ไอ้ไอ้หัวหัวปลาดาวอะ
เฮ้ย
อุ้ยเจ๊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 
อะไรอะ
ลูกกอกลูกกอก
กอก
ประตูไม่ไม่ดีนะจะเข้าเหรอ
นู่นนู่นนู่น เฮ้ย เหลือใบหนึ่ง ครับเดี๋ยว
เฮ้ย
ไปเล่นเลย
เสียงอะไรอะ
ไปละ ตายหมดแล้วหมดแล้ว
ไปละไป หมดแล้ว go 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 go
หนูเหลืออีกอันหนึ่ง
แต่ข้างนอกถ่ายข้างนอกถ่ายข้างนอกข้างนอกก็ได้อะพี่บี
มีที่ไม่ขวางอยู่ อ้อมไปดีกว่า
โอ้ยโอ้ยเสียงไม่ดี
ฮอแล้วขึ้นฮอขึ้นฮอ
ไอคนนั้นวิ่งหนีระวังนะ
อุ้ยมันตีกันมันตีกัน
เสียงอะไรเสียงไม่ดีเลย
มันตามมันตามแล้วมันตามแล้ว
ช่วยด้วย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอ้ยกูตายกูตาย
ไปพี่โตไป
กูตาย
รอด้วย
เหนื่อย
หลังเข้าหลังเข้า
เร็ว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 
โอ้ยโอ้ย
บาย
ดีนะมันวิ่งช้า
กะโหลกเดียวเอง
ไม่มีไฟฉายแล้วแย่อะมันมืด
ข่าวจนนี้แหละ
นักข่าวจนโดนกลับไม่ทันก็ด่ากูด้วยแม่งเอ้ย
แล้วไงต่อนี่เช็คดีซอลเนี่ย
นี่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 เช็ค
ซี
result
เอาว่า
มีเยส
นั่งดูได้ไหม
ท็อป นี่เป็นไง
ไอรี่โอ้ยได้ร้อยสิบหกโหวต
นี่มาว่ะไอรี่มาว่ะ อ๋อพี่
อุ้ยลูกกอก
เฮ้ยทันลูก
กี้เอาว่ะ
ลูกกอก
กอก
วู้วู้
นี่สองร้อยเก้าสิบเอ็ด
ดูด้วยโอ้โ
พี่ตักกี้โอ้โห
ไลค์คุณคุณ
ห
โอ้
อุ้ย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 ตัวอะไรอ่ะ
เออไอรี่ว่ะท่า action มาบวก
เอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
ไหนพี่โตอะ
อันดับหนึ่ง
นั่นน่ะดิ
โตถ่ายเลยเนี่ย
พี่โตถ่ายอะไรเนี่ย
ไม่มีเหรอ
พี่โตไม่มีแย่มาก คุณไม่มีชื่อเสียงเนี่ยคุณทำงานยังไงครับ
<laughs>
พี่โตไม่ได้ช็อตเด็ดอะเด
โอ้โห
รูปที่หนูถ่ายได้ขึ้นหน้าปกด้วยแหละ
นี่
แบ็ค
เงินใครเงินมันใช่ไหม
อืม
เอาไฟฉายแล้วกัน
นี่ เอส ดี Camera นี่
มีแท็บด้วยวะ
เอ้ยเงินมันรวมนี่
เงินรวม
เฮ้ยมันรวมว่ะ โธ
อ้าว
่
ซื้อไฟฉายคนละอันไงเมื่อกี้หนูกดไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยอ่ะไป
ก็หมด
โอเคไป
ไปต่อ
ไปไปต่อไปต่อ
งั้น ไปต่อ
ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป
แล้วก็ไปตายในทีเดียวแล้วก็
รอบเสียดายรอบแรกอะรู้สึกได้สกอร์เยอะกว่ามากแน่ๆเลยเพราะเหมือนได้ถ่ายอะไรแปลกๆเยอะ
หายหมด
โหเลเวลสองแล้วว่ะ จะรอดไหมเนี่ยเรา
อืม เฮ้ยสบาย
จากไปจากไปอุ้ยตรงไหนเนี่ย
โอ้ย อยากเป็นคนขับฮอไหม
บันไดนี้น่าสนใจดีนะ
มันขึ้นได้เหรอ
บันไดบันไดใครบันไดมาพาดขวางประตู
เอาขึ้นได้
เอ้า
ขึ้นได้
เฉย
ขึ้นได้ด้วยเจ๋งว่ะ
นี่ไง
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
มองไม่เห็น รูปที่เห็นแม่งทุเรศมากเลยมีคนแบบสี่ห้า หกแขนเลย
เออให้มันขึ้นได้ก็บุญแล้วพี่
ขึ้นมาหาใหม่
เออข้างบนเนี่ยเผื่อเจอเขาเรียกอะไรก็อดซิลล่าเหรอ
อะไรวะอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
ข้ามไหม
ข้ามได้เหรอ
เฮ้ยไอ้ยับนี่ไง
ฮึบ
<laughs>
อ้าว
อ้าว
อ้าว เอ้า
บั๊กเหรอ
ตายปะ
รอดไหมเนี่ย
ตาย
สู้ๆนะ
โอเคงั้นเราอยู่ข้างล่างกัน
ไอ้เขียวเขียวไอ้
ไปกันสองคนเนี่ย
เฮ้ยเขียวๆนะ
เอาเขียวเขียวแรกก่อน
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่ทันถ่ายเลย
อยู่ไหนอะ นี่มันลงที่เดียวกันอยู่ดีว้ายตก แหวะ
พี่
เรียบร้อยได้สกู๊ปเลย
โอ้โห
คะแนนเยอะซะด้วย
กอ
เออ
มึงหยุดจึกได้แล้ว
ถือว่ามีคนเต็ม ได้เก็บกล้องก็ได้เก็บไฟฉายได้
เอ้ยนี่ไงพี่พี่ถ่ายหนูพี่ถ่ายหนู ถ่ายดิ
นะถ่ายไป
แล้วเขาแบกเรา ก็เห็นคนอื่นเขาลงได้เราก็คิดว่า
โอ้ ตัวหยิบตัวดิ
เราลงได้เหมือนกัน โอ้ย
โอเคได้สกูปปะ
ห้อยเลย
ทุเรศมาก
ตอนนี้เราตายแล้วทุกคนไม่ได้ยินเรานะคะ เราก็เป็นผู้รับฟังเป็นวิญญาณ
โตไปไหนวะ
สอดส่อง เออพี่โตไปไหนวะ
โตเข้านี่เหรอ
เอาพี่โตจะตาย <laughs>
โต
ช่วยด้วย ช่วยด้วยอยู่ไหน
จะด้วยไหนอยู่ไหนน่ะ
หันมาช่วยด้วยแขนขาด
ค่ะ
เอ้าไปทำอะไรมา
เอาเฮ้ย
พี่ตกไปทำอะไรมา
แขนขาด
แขนขาด
โอ้ย ศพฉัน
ชิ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 
โอ้ยคานมาเหมือน โอ๊ย
อ้าวแล้วบีบีทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่ทำอะไรเนี่ย
ผมแขน
เอ้า
เอ้าโดนมันแงบเหรอ
แขน แขน
แขนหายไปเลย
เฮ้ยแขนคุณลอยได้
เออเงียบ
อุ้ยหนูฟรีหมดแล้ว หนูไปแล้วนะ เรากลับกันเถอะเราเราฟรีหมดแล้วอะเรากลับทางไหนกันได้อะ
อะไรวะเนี่ย พิมพ์ยังมีอยู่นะเดี๋ยวบานเลย
เหลือสองอันน่ะ
นี่นี่นี่มานี่ก่อน
เฮ้ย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 
เชี่ยเชี่ย เชี่ยสองตัวเลย แล้วกล้องหนูอยู่กับหนูไง หนูก็ส่องไฟฉายไม่ได้
คนหนึ่งตกตึกตายคนแขนขาด
เฮ้ยผมมีมือบีบีนะ
เอามาทำไม
มาทำไม
เอาน้องจะได้ไปกับเรา ไปเถอะไปเถอะกลับเถอะกลับเถอะ
ก็ได้นะ จับก็ได้
เดินเต็มเลย
ขึ้นบนไหมขึ้นบน
อีกตัวนึง ตัวเดียวกันนี่
ไม่เอาเดี๋ยวตกตาย
เดี๋ยวตายสิ
ท่าเดินขึ้นแบบ
เดี๋ยวแล้วเวลามันจะหมดแล้ว
แย่มาก
ไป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 
เออ
นี่ แขนหายไปแล้ว ทุ่มเทสุดๆ <laughs> แบกศพไปด้วย
เอาไปไหนก็หมดเลยเอาอยู่นะ
นี่ไงผมอยู่ พอแล้วนี่ผมว่าผมว่าแขนบีบีมาด้วย
อายอ่ะ อายอ่ะ
ไม่รู้
เอา เอา
เอ้าโอ้ยเจ็บเด้อ
ไอรี่ไปไหนวะไอรี่
อุ้มอุ้มเอาบีบีไปด้วย
go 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 move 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 อุ้มบีบี
อุ้มอุ้ม
อุ้มไป
ขึ้นบ้านอุ้มบีบีขึ้นไปด้วย
อุ้มบีบี
อุ้มบีบีมาด้วย
เอ๊ะ
ไป let's go
อุ้มไปแล้ว
มันลอยมาเนี่ย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เอ้า กลับ
หนูใช้กล้องบีบีแล้วใช้ไม่
บีบีกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
ได้ด้วย
วัฏจักรเวียนว่ายตายเกิด
นี่ เอาบีบีไม่เกิดเหรอมันกดเกิดได้ใช่ปะ
ไม่นะ
อื
เยส
เฮ้ย
ม ระดับห้าเนี่ย โอ้ย
นี
นี
่
เกิด่ไกลมาก
ตัวไอตัวนี้ได้คะแนนเยอะจังอะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ ใช้ชื่อเสียงวะ
ไอตัวนี้ตัว
<laughs> ไอตัวนี้ไม่งกัดแขนผม
พี่ ไอตัวนี้เงียบ
ไอตัวนี้กัด
อะ
อะไรเนี่ย
แขนผม
อะไร
อะไรเนี่ย
นี่อะไร
อ๋อหัวหัวหัวนิดนึง
โอ้โห
อ้าวมีกู
โอ้
ไม่ถึงอ่ะ
มีตรงเดียวเองไม่มี ไม่กรอไม่มีกรอ
อ่าบัตรหายเลย
อ้าวเฮ้ยทำไม บัตรหายไปหนึ่งเลยอะ
เออเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบไป
ไหนอะตรงไหนเป็นปกบีบีดูตรงไหนว่าเป็นปก
นี่
เนี่ยนี่ไงมีใส่ปกขึ้นขึ้นทำเนียบได้นะคะแนนไม่ถึงไม่ได้เงินอ่ะรอบเนี้ย
อืมไปต้องไปอีกรอบไง
เศร้าอ่ะ จนและ
นี่ไหม อีกนิดนึงเอง
อ๋อมันให้โอกาสสามครั้งแน่เลย
ใช่ให้โอกาสสามครั้ง
ก็เมื่อกี้ทุกคนเดี้ยงหมด
จะไม่ขึ้นที่สูงอีกแล้วนะ
ก็ไม่ไปฉายแล้วไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวตก
หนูมีไฟฉายหนูส่องให้
เลยนะบีบีจะเหลือแต่แขนที่เขาจะ
เมื่อกี้กี่ดาวนะ
ไม่รู้มันมีห้าดาวมั้ง อ่าบีบีเหลือเหลือแต่แขนที่เขาจะถือกลับไปด้วย
ความหาย
<laughs>
เราถือทั้งครึ่งตัวของบีบี
หนูเห็นพี่ฟิงแบกหนูแล้วก็โยนกระแทกเข้ากับเฮลิคอปเตอร์
กระแทกเข้ากับเฮลิคอปเตอร์
เออ
เอาเขียวนี่
เอาเขียวขวาไหม
มันแรนดอมอ่ะตัวนี้แหละ
มันแน่นอน
ได้ก็ได้
ไอ้เชี่ย
โอ้
ไปชั้นล่างก่อนไหมไปชั้นล่างเลย
ไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมืดมืด
นักข่าว
เนี่ยที่บอก
ถ่ายเหมือนกันคะแนนมันไม่ดีนะ
ก็แบบถ่ายเผื่อได้คะแนนไงจะถ่ายไปก่อน
วัด เฮ้ย
ก็สแต็กไปก่อน
ระเบิด
นี่ระวัง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดแล้วน่ะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรให้ถ่าย
ไม่มีอะไรไปเถอะ
ไปไปอีกประตูเหอะเสีย
เสียเวลาเสียเวลา
ไปเถอะเสียเวลา
เวลา
ที่เสียตกใจ
เฮ้ย
อุ้ยเอ้ยนั่นไง ตัวยักษ์ข้างนอกถ่ายอีก
ไหน วิ่งไปได้คอนเทนต์เลยนะ เอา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 
อุ้ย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  ได้ช็อตติดศพด้วยเมื่อกี้
อุ้ยอ้าว
เอา คอนเทนต์เฉย
อะไรน่ะ
<laughs>
ตายหนึ่ง
ไปแล้วเข้าประตูหนี
โอ้ยโถตายเหรอ
เฮ้ยถ่ายรูปหมดแล้วอะ
โตตายเลย
เขาอยู่ไหนกันนะ
กล้องกล้องฟิล์มนี่หมดแล้ว
พี่ฟิงค์อะ
พี่ฟิงไปเอากล้องพี่โต กลับกันได้เลย
เฮ้ย ว้าย
เอาศพพี่โตกลับบ้านกัน
หยิบมาได้อย่างหนึ่ง
ไป ฟิล์มหมดแล้ว
ไม่เชื่อไหม
กูปากล้องจริงทำไม โอ้ยน่ะไม่ทันด้วย
เรียบร้อยเอากล้องไว้เอากล้องเอากล้องกลับไปไปเอ้ยไฟฉายไฟฉาย เชี่ยเชี่ยเชี่ยของเต็มไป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 
โอ้ย เอ๋ย
อ้าว
ลืมเลยว่าฝาท่อไม่น่าไว้ใจ
ตอนที่ตาแก่
โดนโดนสวบ
โคตรอะแบบ เอ้ยแต่ดูรูปก่อนถ่ายได้เปล่าหูของหายแล้วแม่งเอ้ยเอาอยากได้ไฟฉายใหม่
โอ้ดูสิ
นี่แต่ฉันถ่ายตอนที่เขากระทืบพี่โตได้นะ
นี่ดู
โอ้ย
โต
ไงเห็นไง
เป็นไงเสียชีวิต
นี่นี่ดูดูหินกันมันลอยเลย
<laughs> ตาย
ออเดอร์มา
อุ้ยอุ้ยนี่
กู
โอ้ย
นี่นี่โดนสวบ
เย่
<laughs>
โห พี่โจอะไรออเดอร์มา
เนี่ยได้เยอะด้วย
ไอเลียอันดับหนึ่งว่ะวู้ฮู้
ทำกลางศพ
เฮ้ย เอา
อุ้ยคะแนนเยอะครับ
โอ้สามพัน
เดี๋ยว complete complete
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเมืองที่สวยงามขนาดนี้ก็เต็มไปด้วยไคจูอันแสนน่ากลัว ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมารับงานเป็นนักข่าวต่อใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ